สี่คนจอมป่วนถึงเวลาออกรถลุยจะผีจะพ่อเอ้ยไม่ใช่
เลขมาผ่านเลย
เนื้อแม็กจะเพิ่งกดรีวิโอได้ไหมเราขอหาข้อมูลกับไอ้อันนั้นก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้
ไอ้การซ่อมไฟอ่ะเพราะถ้าเกิดซ่อมไฟพวกเนี้ยพวกเราไม่รอดแน่นอนเว้ยเราเริ่มเข้าใจกับไอ้ผีแล้วไอ้ผีเกมเนี่ยคือถ้าเกิดเราเปิดไฟบ้านด้วยใช่ไหมมันจะกลัวแสงไฟเว้ยเพราะฉะนั้นต้องเปิดไฟบ้านเว้ยแต่ถ้าเกิดเปิดไฟบ้านมากไปอ่ะไฟข้างนอกมันจะเสียเว้ยแล้วก็ต้องไปซ่อมไฟเหมือนกันเว้ยแต่ว่าวิธีการหาคือถ้าเกิดชนะคือเราเนี่ยต้องรู้วิธีการซ่อมไฟเว้ย
ยังไง อ้าว เออว่ะแล้วพวกเราจะซ่อมไฟไงวะเอางี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งกันสองคนสองคนอยู่ข้างบนอีกสองคนอยู่ข้างล่างดูกันคนละห้องอ่ะเดินลาดตระเวนเอาผีผีอยู่แถวห้องไหนก็เปิดไฟห้องนั้นเอางั้นแล้วกันจะได้ประหยัดไฟด้วย
วิธีการซ่อมไฟมันทำยังไงวะ
ติดข้างล่างแล้วนะ
เออข้างล่างข้างล่างไม่ได้ปิดเลยนะ
หมดเลย
ข้างล่างอ่ะ
ปิดเนี่ยของ
เอาไม้หมดแล้ว
อ่ะอ๋อ
ปิดเลย
อย่างน้อยอย่างน้อยก็ปิดเกือบครบทุกบานอ่ะเนี่ยเกือบครบทุกบานก็ยังดี
ครบครบ
ครบเหรอ
ครบนี่
ไม่ครบเหลือตั้งหนึ่งสองสาม
ครบแค่อันเดียว
โอเคโอเค
ข้างข้างบนมันเหลือเหลือข้างบน
โอ้โห ข้างบนเพียบเลยโอ้นี่กี่บานหนึ่งสองสามห้องห้องห้องน้ำอ่ะ สี่ ใครสักคนมาอยู่ข้างล่างเป็นเพื่อนเราหน่อยมาช่วยดูดูรอบบ้านกัน
ยาม
พวกเราต้องคอยดูผีอะว่าผีมันจะมาทางไหน
เอ้ย กูไปเองกูจะหาประสบการณ์อะไร
ปัจเจ ปัจเจอยู่ที่ใครอะ
อยู่ที่เรา
เออเดี๋ยวไปต้องไฟแล้วนะเธอเธอไฟดับอะ
เรา อะไรวะ
อ๋อ
ยังไงบอส
โอเคไอเข้าใจละ
มาแล้ว
คือวิธีการซ่อมไฟต้องใช้ใบแจเว้ยแล้วต้องคลิกสายไฟที่ถูกต้องเว้ย
แล้วแล้วอันไหนอะที่ถูก
น่าจะมีเอฟเฟกต์มั้งน่าจะมีเอฟเฟกต์บอกอยู่
โอเคโอเคงั้นเราต้องดูดีๆสินะ
แต่คนไหนมีประแจคนนั้นอ่ะต้องเป็นคนเสี่ยงไปซ่อมไฟเว้ย
<laughs> โอ้
มองไม่เห็นอ่ะมืดจังเลยอะ
โหโคตรมืดเลยเปิดไฟได้ปะเฮ้ยมีไฟฉายอยู่โอเคใช้ไฟฉายไปก่อน
คือแล้วเหรอ
ใช่กลางคืนแล้วอะตอมเข้ามาปิดปิดปิด อะตอมอยู่ข้างล่างเป็นเพื่อนเราแล้วก็สองคนดูข้างบนนะดูดูหน้าต่างครบทุกบานนะเผื่อมีผีเดินผ่าน แล้วว่าต้องต้อง
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ไอ้น็อตดูห้องน้ำไอ้น็อตดูห้องน้ำ
ดูหน้าต่าง เราว่าต้องดูหน้าต่าง
อีกชื่อนะ
เดี๋ยวเราดูห้องน้ำเองดีกว่าน็อต
ห้องน้ำอะตัวอันตรายเลยห้องน้ำแม่งเนียน
เดี๋ยวเราดูห้องน้ำเองดีกว่า
ไปดิไปห้องน้ำดิ
เอ้ยเดี๋ยวห้องน้ำไม่มีไม้เหรอ
ไม่มี
ตัวย
เข้ามาในหอกู
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไฟดับ
ไฟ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 ดับไฟดับ
ทำไงอะต่อ
ไปซ่อมไปซ่อมไปซ่อม
สวยมันมาแล้วอะตอมรีบไปซ่อม
เยี่ยมมาแล้ว
เฮ้ยห้องนอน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 
อะตอมไปด้วย อะตอมไปด้วยอะตอมไปด้วยอะตอมไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไฟให้เฮ้ย เฮ้ยมันเปิดประตูใช่ป่าวะเสียงใครอะ
ห้องนอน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 กูตาย
มันอยู่ห้องนอนเหรอ มันอยู่ห้องนอน
กูตายกูตายห้องนอนอยู่ห้องนอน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 
พูดแล้ว เออ
ห้องนอนอยู่ห้องนอน
สีฟ้า โอ้ยสีฟ้าเปล่า
กูช็อตกูช็อต
เอาเนี่ยซ่อมได้แล้วซ่อมได้แล้วสวยสวยพวกเราต้องมันอยู่ในบ้านอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
มันอยู่ในห้องนอน
โอเคโอเคแล้วแล้วอย่างนี้พวกเราควรควรเข้าไปไหมเนี่ย โอ้โหอะไร
ไอ้แม็กบอกก่อนนะแอบในตู้ไม่รอดนะในตู้แอบไม่รอดนะ
ทำไมเสียงมัน
โอ้โหในตู้แอบไม่รอดแล้วตู้มีไว้ทำไมวะ
ไอ
ไปแต่ไฟมันปิดพอดีเว้ยไฟมันหายพอดีเว้ยน็อตก็เลยเปิดไม่ได้เอ้ยออกซิเจนออกซิเจน
ออกซิเจนออกซิเจนออกซิเจนโอ้โหต้องออกไปอีกแล้วไม่รู้อะต้องไปเติมออกซิเจนก่อนโอ้โห เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้า
อะไร
มันอยู่ข้างหน้าเอาไปไหนแล้ววะ ไม่รู้เดินเดินเดินเนียนๆแล้วกันเมื่อกี้มันอยู่ทางนู้นอะ
ไหน
นี่ไงออกซิเจนไปไหนตอมออกซิเจนไปไหน
ไหนว่าออกซิเจนอ่ะ
นี่
นี่นี่มันอยู่อยู่อยู่ใน
อ๋อ
ใน
บ้านหลังนี้
บ้านในบ้าน
เร็ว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 
ไม่รู้อ่ะเราเพิ่งเคยเล่น
เต็มร้อยแล้วเต็มร้อยแล้วรีบกลับบ้านรีบกลับบ้านอยู่อยู่ข้างนอกไม่ปลอดภัย
เวลาออกซิเจนจะหมดคือหนึ่งนาทีนะ
โล
หนึ่งนาที โอ้โห
ประมาณหนึ่งนาที
พี่บอส พี่บอสไม่น่าเลย กลาย <laughs> เป็นผีตู้เสื้อผ้าอย่างสมบูรณ์แบบอะตอนเราดูบน
นาทีสี่สิบวิ แต่ตอนนี้
เดี๋ยวเราดูบนให้
นับไปนานละ
สวย
เฮ้ยมามาไอ้ด้านล่าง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 
โอ้ด้านล่างตรงตรงกูเลยดีกว่า สวัสดี
ด้านล่างมั้งไม่ใช่ด้านหรือด้านบนวะ
งั้น
เสียงมันมาจาก
ตัวด้านล่าง
เสียงด้านล่าง
ใช่ป่าวะ เอ้าไปไหนแล้ววะ
ด้านบนวะ
ด้านล่างโอ้
อ้าว
เฮ้ย
สวัสดีเพื่อน ฮัลโหล
โอ้ อ๋อเนี่ยมันกลัวแสงนี่ไงเอาแต่ไม่กลัววะ
โอ้ เอาสวยแล้วทำไมมันวิ่งใส่อะตอมวะต้องต้องอย่าให้มันเข้าบ้านก่อนมั้งเราไม่รู้อะ
ดูเซาไลท์ ดูแก
โอ้ เออ
กูก็เปิดไฟกูก็เปิดไฟอยู่นะ
เออ เออหนูกลัว
ไฟมันก็เปิดอยู่ดิ
โอ้โหแล้วตู้
คนกลายเป็นศพ
โอ้ตาตาขาวมาแต่ไกลตาขาวมาแต่ไกลอย่านะอย่าวิ่งจุกรอบบ้านเลยเดี๋ยวบ้านอยู่ทำไมวะ ไม่ใช่หมด ซวยไฟฉายหมด ทำไงวะเนี่ย
แบตอะแบตอะหาแบตหาแบตหาแบต
อุ้ย
ถ้าไปจะตายคือจบ
มอน เดเลว
เปิด
บ้านไหน
โบเกน
ไฟเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
ข้างบนปะ
ไอห้องประตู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 ห้องประตู
ใช่ ประตูเหรอ
ใช่ปะวะ ใช่ปะวะ
ไม่รู้ตู่วิ่งออกนอกบ้านไปเเลยผีผีเข้าบ้านเราออกบ้าน <laughs> ไม่รู้
มันเข้าห้องไหนวะไม่ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เสียงไอเสียงน้ำมันเสียงน้ำมัน
เฮ้ย
โอ้
อย่าอย่าอย่า
มันมาแล้วแม็กมา
ตัวเต็มหลังเลย
อย่า
ก่อน
ไม่ไม่
บ๊ายบาย
มันเอามาจากไหนวะ
ไม่ไม่ ไม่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 
เต็มร้อยมือไม่ทัน มือไม่ทัน
ไม่
อืม
ไม่รอดเหรอ
ไอแบบหายเลยอ่ะนึกว่ากินบ็อกซี่โคลาไปนี่จบเลยนะ
ตู้ประโยชน์แตก
มึงสแปมอะไรกันวะเนี่ยต้องต้องออกมากันหมดอยู่ดีอะแม่มันนี่สวย
ถ้ามันไม่ใช่มาคนเดียว หมดเลย
ตัวอีกหนึ่ง
เอ้ยผีจะออกแล้วนะผีจะออกแล้ว
ผีมาแล้วเปิดเปิดไฟนะเปิดไฟไล่
แล้วดูหน้าห้องด้วยนะไม่ใช่ดูแค่ไอห้องนอนนะดูหน้าห้องด้วยนะ
เดี๋ยว ดูซีกซ้ายเด้อ
งานน้องนะ
อะตอมอะตอมปิดประตูปิดประตูเราดูที่ขวาเราดูที่ขวาโอ้แล้วไฟฉายมันหมดไวมากอะ
ที่ไหนวะ เอ้า
ที่ไหน
ฮะ
ห้องน้ำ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 
สุดเลย
แล้วเปิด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 แล้ว
ห้องน้ำ โอเครอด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 
ภาพแล้ว
มันตกมาตรงเนี้ยตกมาข้างล่างแล้วมันก็หายไปแล้ว
เอาถูกมาครับ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันประเด็นคือไฟฉายมันลดไวมากอะเราดูไม่ได้ตลอดเวลาหรอก มันอยู่ไหนวะเนี่ย
กระจกแตกอ่ะ
สวิตช์ไฟอยู่นี่ เปิดเช็คเฉยๆเปิดเช็คเฉยๆ
ลองไฟดับนะเว้ย เฮ้ยห้องน้ำอีกแล้วอ่ะ
ที่ไหน
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำแม่งเหลี่ยม
เอ้ยไม่ใช่ด้านล่างเปล่าด้านล่างเปล่าด้านล่างเปล่า
ไม่ไม่ด้านล่างไม่มีด้านล่างไม่มีเปิดแล้วเปิดแล้วเนี่ยด้านล่างไม่มี
ไม่มี
ใครเปิดไฟเนี่ย
เหมือนเล่นไฟน้ำอยู่เลยตอนเนี้ยเฮ้ยทำไมมันเงียบจังวะ
ทำไมเต็มงานจังวะ
ทำไมมันเงียบจังวะแล้วทำไมเวลามันผ่านไปช้าจังเนี่ย
เออได้ตีหนึ่งโคตรนานเลย
โอ้ตีสองละ
สองแล้ว
ตีสองแล้วตีสองแล้วตีสองแล้ว
โอ้ยครูแบตจะหมดแล้วอะต้องต้องปิดแล้ว เราดูอยู่เราดูอยู่
หวานแล้วแบบ
อุ้ยมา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 
เป็นที่ไม่มีของวะ
โอ้
ที่ไหน
ไม่ปิดแล้ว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 
ยูทีผู้ชายเหรอ
ไกล
ไม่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 ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ให้น้อง
เก็บเก็บ
เพื่อนออกซิเจน
ออกซิเจน
เก็บ
ออกซิเจน
ออกซิเจน
เก็บ
เอาไง
เจนใครใครไปเปิดก็ได้อะกูไม่ไม่ใช่กูละกูเดี๋ยวกูไปเพื่อนเดี๋ยวกูไปเพื่อน
ต้องไปต้องไปต้องไป
ประเด็น
ต้อง
เดี๋ยว
คือเราไม่มี
รอตาย
ไปเพื่อน
ไฟฉายเราไม่มีไฟฉายเรามองไม่เห็นว่าผีอยู่ไหน
ต้องออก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 
ไอ้น็อตเดี๋ยวเราต้องแยกกันเว้ยแยกกันเป็นคนละชั้นเว้ย
ไว้
สวย
ไอ้น็อตเดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองไอ้น็อตไปเอ้ยเดี๋ยวเราอยู่
ผี
มันตามกูมันตามกูมันตามกู
ผีอยู่หน้าประตูเรา เต็มแล้วเต็มแล้วเราวิ่งกลับบ้านนะเราวิ่งกลับบ้าน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ที่ว่ามี
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่ต้องโชว์น้องไม่ต้องโชว์ไม่เอา
อ๋อเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่กลัวไฟบ้านเหรอวะ
มองไม่เห็น
เราก็มองไม่เห็น
ไม่เว้ยเมื่อกี้
ทำไมผีไม่กลัวไฟบ้านวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผีมันไอ้นี่เมื่อกี้ผีวิ่งไล่ตามเราจากข้างนอก
บ้าน
อยู่ในบ้านใช่ไหมจะได้จะได้ไม่ต้องเดินไปไหน
จูผีอยู่เราจูผีอยู่ เราตายละในบ้านละมันมันอยู่ในบ้านละเราตายละ
ผมไม่เห็นเลย
ผีมันไล่
ออกออก ออกบ้านยัง
ผีมันไล่กูเข้ามาในห้องเลยอ่ะ
โอ้โหมุมนี้โคตรชัด
ทำไมผีมันอะไรวะ
โอ
ตี้สี่แล้วว่า
ตอนตอนผีเข้าบ้านได้เล่นโคตรยากเลย
หรือว่าต้องเปิดไฟฉายไทย ถ้าผีไล่ต้องเปิดไฟฉายใส่ผี
โอ้ยน็อตตายแล้วเรียบร้อย
ผีไม่มีทำไมผีทำไมผีมันไม่กลัววะ
ตอนนี้มันอยู่ไหนใครรู้บ้างบอกหนูทีหนูกลัวคิดว่าผีมันวาร์ปปะถ้าวาร์ปตูจะวิ่งเข้าบ้าน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ไม่ไม่รู้
ตัวตัวมันน่าจะวาร์ปวาร์ปออกบ้านเปล่าวะ
ไม่รู้
ใช่เปล่าวะ
อะ กูว่ามันอยู่ห้องนอน
อุ้ยนั่นใหญ่เป็นวาร์ปจริงด้วย
เฮ้ยแม่มันตายแล้ว
แม็กเปิดไฟฉายใส่ผีหน่อยเปิดไฟฉายใส่ผีหน่อย
ไม่มีไฟฉายหมดไฟฉายหมดไฟฉายหมด
ไม่ไปไม่ไปหมด
จูงผีแล้ว
<laughs> จุกผี ว้า
โอ้โห
สวยไม่รอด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 แน่แน่ไม่รอดแน่แน่ไม่รอดแน่แน่ไม่รอดแน่แน่ไม่
โอ้ไปก็
โอ้ไฟดับ
รอดแน่แน่
เหี้ย
ด้วย
โอ้
แม็กว่าแม็กเราอยากลองอะไรสักอย่างแม็กแม็กลองเปิดไฟฉายใส่ผีหน่อยได้ป่ะ
ไอวอดไม่สนลูกใคร
ไอ้เหลือแม่คนเดียวแล้ว
อีกแล้วเหรอตู้เหลือ
แม็กเปิดไฟฉายใส่
กูเดาถูกได้ว่าบอสจะตายก่อนเนี่ย
เหลือตู้คนเดียวอีกแล้ว
โซโล่ Solo Leveling
เหลือฉันอีกแล้ว ไหนวะ
โอ้
พี่แม็ก
เออเยอะ
ยกูว่า
กราฟพี่แม็กกราฟ
กูว่า กูว่าไม่ต้องเก็บซิมโคล่าคนเดียวนะไอ้เหี้ย
พี่แม็กกราฟ
เราว่า
มึงเจอ มึงเจอบ็อกซี่โคล่าคือมึงเจอบ็อกซี่โคล่าตรงไหนคือมึงเก็บไม่หมดอะไอ้เหี้ยคือทุกคนก็ไม่ต้องเก็บแล้วอะเก็บแค่แม็กคนเดียวพอไอ้เหี้ยแล้วให้แม็กไม่จูจนหกโมงอะ
โจ๊กผีเลยไหม
โอ้โห ไฟดับอีก
เนี่ยมันนี้ก็ผ่านคนเดียวเนี่ยผ่านผ่านคนเดียวคนนึกไม่ผ่าน
เอาเหรอ
เราเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ
โผล่ขึ้นไป
อ่ะ
นับอย่างนั้น
เจอระวังนะโผล่ขึ้นไปเจอปืนดักอยู่อ๋อไม่ใช่คนละเกม
เร็วเด็ด
ฮัลโหล
หืม
โร
โอ้ยสองสว่าง
เคไม่มีประโยชน์
แม็
สว่าง
อะไร
กลืมปิดไฟหน้าห้องอ่ะนอกห้องลืมปิดไฟอะแม็กปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนตรงนั้นอะ
อ้าว
แม็กยืนอ่ะปิดไฟก่อนเออไม่
โอ้ย
เฮ้ย
ไปดูมาบ้านเลย
ไอห้องน้ำห้องน้ำไม่ห้องน้ำไม่ก็ด้านล่างสักจุดหนึ่งอะ
ห้องน้ำ
มาเข้ามาแล้ว
ห้องน้ำ
ห้องน้ำแม็กห้องน้ำห้องน้ำใช่เราแม็กห้องน้ำ
รอก่อนรอรอจังหวะรอจังหวะ คุณไหนว่าห้องน้ำ
ไปด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
ไหนว่าห้องน้ำ
ด้านล่างด้านล่าง
ไหนว่าห้องน้ำ
แรกก็คิดว่าจะห้องน้ำเว้ยแต่แม่ด้านล่างเว้ย
หนีไปหน้าบ้านนอกหน้าบ้านเลย
คุณมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ตีห้าตีห้าแล้วชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง
ตอนนี้มันอยู่ไหนวะ มองไม่เห็นตาบอด
ยังไม่มา ยังไม่มามันตามหลังมาแล้วแม็กมันตามหลังมา
เหลือ
สวย
แล้วตามหลังมาแล้ว
ไม่ก็ได้ไปว่า
บ้าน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 
สุดลุ้นระทึกตะลุกสลุกขวัญ
บ้านปะ
เหลือแค่ชั่วโมงเดียว
ถึงแล้วมาถึงแล้วถึงแล้ว
มาถึงแล้ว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 
ไอ้แม็กมันยังมา
บันไดบันไดตัวจุกตัวจุก
มันยังไม่ตายแต่เชื่อจริงๆฆ่าจริง
เอ็มประตูตูดหมดเลย
กูจุ๊บไอ้
อืม
ไอ้แม็กจูผีไอ้แม็ก
ได้ด้วย
จุกขี่คิงจุกขี่
จูผี
เอาหาย
ไอ้ไม่ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
โอ้โหละ
ไอ้เดียวแม็กมึงจะเป็นผู้ชนะเพียงคนเดียว
ออกซิเจน โอ้
โหแล้วตอนนี้ทำไงวะเนี่ย
ออกซิเจนหมดด้วย
ไปเติมเอา
จุกไปจุกไปเอาที่จะช่างมันตอนมึงอยู่นอกบ้าน
โอ้ยมึง ผีมา
สวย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 
ไม่นะ
มีมันตามหลังมึงอยู่
สวยสวย
มึงมึงมีมึงมีบ็อกซี่โคล่าไหม
สวยสวย ไม่มีแล้ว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 
ไม่มีแล้วไอ้บอส
หกโมงเหอะโอ้โห
ว้า
อีกหนึ่งชั่วโมง
ระเบิด
โอ้
เฮ้ยหกหกโมงพอดีเลย
อ้าว
อ้าว
เออไหนหนึ่ง
เอ้า
อ่า
มอสู
คืออะไรวะ
กูรอดใช่ไหมไอ้กูรอดเลยเอ้า
อ้าว
คืออะไรวะ
ไม่ผ่าน
เราเรารอดอะ
อ่านปะ
ไม่ผ่านโอ้โหอีก
โอ้ยอีกนิดนึงอ่ะ
อีกวิเดียวอ่ะ
เดียว
อีกวิเดียว ดูหน้าผมนะฮะโอ้ย